สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หนูก็จะมาสอนเรื่องของการอ่านชื่อเคมีอินทรีย์กันนะคะ การอ่านเคมีอินทรีย์นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง คำนำหน้า สอง โซ่หลัก แล้วก็ สาม คำลงท้ายนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มที่ส่วนแรกนะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ส่วนของสายโซ่หลักนั่นเองค่ะ การหาสายโซ่หลักนะคะ คอนเซปต์ง่ายๆของ แอลเคน แอลคีน แอลไคน์ ก็คือ การหาสายโซ่ที่ยาวที่สุดและผ่านหมู่ฟังก์ชันค่ะ ต่อมานะคะ ภาพข้างล่างสองภาพนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ก็คือ แอลเคน แอลเคน เป็นพันธะเดี่ยวหมดเลย เราก็จะต้องหาสายโซ่ที่ยาวที่สุด นั่นก็คือส่วนที่หนูไฮไลท์สีเขียวไว้นั่นเองนะคะ ส่วนรูปที่สองนะคะ ก็คือแอลคีนค่ะ แอลคีนนะคะ เป็นพันธะคู่ และหนูก็หาสายโซ่ที่ยาวที่สุดมาแล้วก็คือไฮไลท์สีฟ้าเหมือนเดิมเลยนะคะ และจะต้องผ่านหมู่ฟังก์ชันด้วยค่ะ องค์ประกอบส่วนต่อมานะคะ คือคำนำหน้า องค์ประกอบหลักของมันคือกิ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วคำนำหน้าเราจะแทนที่ด้วยกิ่งต่างๆ โดยการอ่านชื่อกิ่งมันจะมีการลงท้ายด้วยสองเสียงนะคะ คือ ลงท้ายด้วยอิวแล้วก็ลงท้ายด้วยโอ จะขึ้นอยู่กับว่าเป็นลักษณะของประเภทอะไร ถ้าเป็นลักษณะของประเภท C ดังตัวอย่างนะคะ คือถ้าเป็น ซี หนึ่ง ก็จะลงท้ายด้วยตัวที่เป็นเมทิล ดังตัวอย่างเลยนะคะ ส่วนพวกตระกูลหมู่เจ็ดนะคะ เราก็จะลงท้ายด้วย O อย่างเช่น อย่างเช่นตัวคลอรีนอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกคลอโร ไอโอดีนก็จะเป็นไอโอโด โบรมีนอย่างนี้ก็จะเป็นโบรโม เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราอ่านกิ่ง เราก็ต้องอ่านลงท้ายให้มันถูกต้อง ต่อมาคำลงท้ายนะคะก็คือ ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งโครงสร้างที่ที่เจอนะคะ เป็นลักษณะของตัวแอลเคน แอลคีน หรือแอลไคน์นะคะ ถ้าเราเจอสามตัวนี้ก็สามารถเติมคำลงท้ายตามดังตัวอย่างที่หนูขึ้นได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการอ่านชื่อนะคะ ในการอ่านชื่อนะคะ หนูอยากให้จำสี่ step ที่หนูเขียนไว้ข้างบนเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง หาสายโซ่หลัก สอง ใส่ตัวเลขบนโซ่หลัก สาม หากิ่ง แล้วก็ สี่ อ่านชื่อนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูตัวอย่างข้อนี้กันค่ะ หนูจะหาสายโซ่หลักที่ยาวที่สุดนะคะ สายโซ่ที่ยาวที่สุดข้อนี้นะคะ ก็คือตรงที่หนูไฮไลท์ไว้เลยนะคะ หลังจากที่เราหาสายโซ่ที่ยาวที่สุดแล้วนะคะ ลำดับที่สองก็คือใส่ตัวเลขบนโซ่หลัก วิธีการใส่ตัวเลขบนสายโซ่หลักนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของตัวแอลเคน จะต้องใส่ตัวเลขนะคะ ตามลำดับของ C โดย โดยการใส่ตัวเลขนั้นจะต้องให้กิ่งของเรานะคะ มีตัวเลขที่น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ทีนี้มีทางเลือกให้เลือกสองทาง ตัวเลขที่เป็นสีแดงแล้วก็ตัวเลขที่เป็นสีชมพูที่หนูเขียนไว้นั่นเองค่ะ และก็ได้สังเกตเห็นว่าตัวเลขที่เป็นสีแดงของเรานะคะ นั่นก็คือเป็นการเลื่อนจากทางขวา ไปทางซ้าย ส่วนตัวเลขสีชมพูนะคะ ก็จะเลื่อนจากทางซ้ายไปทางขวา ถ้าเป็นสีแดงนะคะ ตำแหน่งกิ่งของเรานะคะ จะเป็นตำแหน่งกิ่งตัวที่สี่ แต่ถ้าสมมุติสีชมพูตำแหน่งกิ่งเป็นตำแหน่งของตัวที่สองอย่างที่หนูบอก การใส่ตัวเลขบนโซ่หลักนะคะ ควรใส่ทำให้กิ่งอยู่ในตำแหน่งที่น้อยที่สุด และหนูก็จะเลือกตัวสีชมพูนะคะ เนื่องจากว่ามีเลขและตำแหน่งน้อยที่สุด หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะ เราก็จะมาอ่านชื่อกิ่งกันเลยค่ะ กิ่งตัวนี้นะคะ เป็นเพียงกิ่งเพียงตัวเดียวนะคะ กิ่งนี้นะคะก็จะเป็นชื่อของตัวเมทิล เมทิลนะคะกรอกอยู่ที่ตำแหน่งที่สอง เลยจะอ่านว่าสองเมทิล ต่อมานะคะก็ได้เป็นสายโซ่หลักนะคะ ปรากฏว่าสายโซ่หลักของเรามี C ทั้งหมดห้าตัว ดังนั้นนะคะ เวลาอ่านสายโซ่หลัก เราจะอ่านว่าเพน หลังจากนั้นนะคะ หมู่ฟังก์ชัน เป็นลักษณะของตัว แอลเคน เราก็จะเราก็จะลงท้ายด้วย เอ เอ็น อี นะคะ รวมกันแล้วก็จะอ่านว่าสองเมทิลเพนเพนนะคะ ต่อไปนะคะก็คือตัวอย่างข้อถัดไป อันดับแรกนะคะ เหมือนเดิมเลย เราจะมาหาสายโซ่หลักที่ยาวที่สุดก่อนนะคะ ปรากฏว่าหนูได้สายโซ่หลักที่ยาวที่สุดคือแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมากำหนดตัวเลขบนสายโซ่หลักกันค่ะ ซึ่งรอบนี้นะคะ ต่อให้หนูจะสร้างเลขขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวา มันก็จะเหมือนกันนะคะ หลังจากกำหนดพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่ากิ่งที่อยู่ตรงนี้จะไปอยู่ที่ตำแหน่งที่สาม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่น้อยที่สุด กิ่งตัวนี้จะมี C ทั้งหมดอยู่สองตัว ซึ่งกิ่งตัวนี้ก็จะเรียกว่า เอทิล นั่นเอง โดย เอทิล ของเรานะคะจะอยู่ในตำแหน่งของที่สาม เวลาเราอ่านนะคะคำนำหน้าเราก็จะอ่านว่าสามเอทิล นั่นเอง ต่อมานะคะสายโซ่หลักนะคะ ก็จะอ่านเป็นห้าตัว ก็คือจะอ่านว่าเพนนะคะ ซึ่งมันเป็นลักษณะของแอลเคน ดังนั้นคำตบท้ายนะคะ จะลงท้ายด้วยคำว่า A ก็จะได้สามเอทิลเพนเพนนั่นเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของแอลคีนนะคะ หนึ่ง หาสายโซ่หลักให้เจอ โดยสายโซ่หลักนั้นต้องผ่านของพันธะคู่ด้วยนะคะ หลังจากที่ได้สายโซ่หลักแล้วนะคะ อันดับต่อไปเราก็ต้องกำหนดตัวเลข แต่ว่าครั้งนี้มันจะมีความแตกต่าง ระหว่างตัวแอลเคนแล้วก็แอลคีน คือแอลเคนจะต้องกำหนดตัวเลขให้กิ่งมีตำแหน่งของตัวเลขที่น้อยที่สุดถูกไหม แต่ว่าถ้าเป็นแอลคีน และก็แอลไคน์ เราจะต้องกำหนดเลขที่พันธะคู่มีตำแหน่งน้อย เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างที่หนูกำหนดตัวเลขให้ดูนะคะ จากการกำหนดตัวเลขของหนูนะคะ จะมีตำแหน่งของตัวสีแดงแล้ว แล้วก็ตัวสีชมพู ปรากฏว่าตัวสีแดงนะคะ ตำแหน่งของพันธะคู่จะเริ่มที่เลขสาม แต่ถ้าเป็นสีชมพูนะคะ จะเริ่มที่ตำแหน่งที่สอง ดังนั้นเวลาเราเลือกนะคะ อย่างที่บอก เลือกตำแหน่งของพันธะคู่ที่มีตัวเลขน้อยที่สุด ดังนั้นหนูจะเลือกตัวสีชมพูนะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุด หลังจากเรากำหนดตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูต่อที่กิ่ง ว่ากิ่งของเราเนี่ยเป็น ปรากฏว่ากิ่งของเรานะคะ ก็จะมี C อยู่แค่ตัวเดียวนั่นเอง นั่นก็คือเมทิลหลังจากได้ตัวเมทิลมาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มอ่านคำนำหน้าได้เลยค่ะ ซึ่งคำนำหน้าก็จะเป็นตระกูลกิ่ง และตระกูลกิ่งของเราก็คือเป็นสี่เมทิลนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ C ของเรามีห้าตัว ก็จะเป็นเพนเหมือนเดิมค่ะ แต่รอบนี้เป็นแอลคีน แสดงว่าลงท้ายด้วยอีน ความสัมพันธ์ของอีนนะคะ คือต้องระบุตำแหน่งของพันธะคู่ ว่าพันธะคู่อยู่ตำแหน่งเท่าไหร่ ก็คือตำแหน่งที่สอง เราก็จะลง เราก็จะลงมาด้วยสองอีนนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านชื่อเต็มๆก็จะออกมาเป็นสี่เมทิลเพนทูอีนนะคะ นี่นะคะก็จบไปแล้วสำหรับตัวอย่างการอ่านชื่อเคมีอินทรีย์ ขอบคุณค่ะ